บักปีนี่บักมี่หลายจ้ะป้านัดจ้า ฝนตกบ่ทางกรุงเทพ คิดถึงคิดถึงคือกันจ้า ได้ข้าวโพด ข้าวเหนียวมาค่ะ สีขาวนะคะ ต้มเมื่อวานนี่แซ่บๆค่ะ เหนียวเหนียว ต้มอยู่ คิดถึงคิดถึง ฝนตกค่ะ พายุเข้าแล้วค่ะ มีลมพัดว่อยๆค่ะพี่น้อง ฝนตกบ่ป้านัดทางพุ้นทางกรุงเทพฯ ฝนตกบ่จ๊ะ หุงข้าวค่ะมื้อนี้ ใส่อีกไป อ๋อ คือทุกปี จ้า สงกรานต์มาเที่ยวบ้านบ่จ้า มาเที่ยวบ้านลูกสะใภ้บ่ เมื่อวานนี้พายุเข้าเนาะค่ะ อีสานเนาะค่ะ ซุปบักมี่ ปีนี้บักมี่ดกๆ เลยค่ะ ปะนะจ๊ะ ปีนี้บักมี่ดกค่ะ ปีที่แล้วเป็นสองหน่วย ปีนี้นับเบิ่งแล้วเกือบ 20 หน่วย ดกขนาดปีนี้ได้น้ำเนาะค่ะ จักหน่อยก็พอซุปแล้วค่ะนี่ ปีนี้ดกขนาดค่ะ มาเด้อ แวะมาเอาบักมี่ไปซุป <laughs> มาสงกรานต์แวะมาเอาบักมี่ไปซุปเด้อจ้า บักมี่ดกขนาด ปีนี้ดกคักค่ะ นั่งหาวอยู่